มาโซเลมาล้อมวงคุยกันหมู่เฮาชาวอีสานมาเด้อมาตุ้มโฮม
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการตุ้มโฮมครับ กับผมกิติสิงหาปัตย์ครับ
หมอแพทย์ค่ะ แพทย์หญิงปรัชวีแสงชาติค่ะ อย่าลืมนะคะ หาโมงเคิงหอดหกโมงแรงก่อนเคารพธงชาติค่ะพ่อกับเฮาสองคน เวลาตุ่ม เวลาโฮม เวลากินข้าวแลงกัน
ครับมื้อนี้ศุกร์ที่
อ่า
ยี่สิบเอ็ด มีนาคมนะครับ
ค่ะ
ข้าวเดียวนะการ
มันสิเบิดเดือนอีกแล้ว
<laughs> ที่ข่าวสงกรานต์อีกนะหมอแพทย์
<laughs> แม่นค่ะ
เฮาเหตุข่าวเนี่ยนะอ้ายเหตุข่าวเนี่ย
ค่ะ
มันเกี่ยวกับเหตุการณ์รู้สึกว่าเอ๊ะเหตุการณ์มันผ่านไปเร็ว
ค่ะ
ก็เพิ่งไปรายงานสดสงกรานต์อยู่ยกๆนะมันเข้าสงกรานต์อีกแล้วเออนี่มันมาอีกแล้วนะครับเอามือนี้
<chuckles> ปีที่แล้วแม่นบ่ <laughs> อา
ตุ้มโฮมก็ยังคงหลากหลายเรื่องเล่ารสชาติคือเก่าล่ะครับ
ค่ะ ค่ะ แม่น
เฮามีประเพณีบุญผะเหวดใหญ่
อืม
อยู่อุดรธานี
ค่ะ
บุญผะเหวดนี่เป็นเรียกว่าเป็นบุญใหญ่ของภาคอีสานเกือบทุกหมู่บ้านทุกอำเภอทุกจังหวัด
แม่น แม่นค่ะ บ้านหมอแพทย์ก็มี อา
อ่าแต่ว่าอุดรปีนี้เพิ่นจัดใหญ่เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งครับ
ใหญ่อะ หมอแพทย์มีเรื่องหา หาเบิ่งยากตรงที่ว่า
ครับ
ปกติเนี่ย เรื่องถักเรื่องทองานฝีมือเป็นงานของผู้หญิง
ครับ
แต่อยู่เซไลวิทยาคม
อืม
จังหวัดเลยบ่แม่น
ครับ
อ่ะเดี๋ยวถ้าไปเบิ่งว่ามันเป็นผู้ใดเฮ็ด อา <chuckles>
ครับเมื่อนี้มีเรื่องเล่าชีวิต
ค่ะ
ของ ตัวอย่างอีกคนหนึ่งแหละครับ
ค่ะ
ตุ่มห้องที่มีตัวอย่างแบบนี้อยู่เป็นประจำนะครับเมื่อนี้ เป็นชีวิตของวิศวกร
อ๋อ ค่ะ
เพิ่นเปลี่ยนสายเลยหมอแพทย์จากวิศวกรมาเป็นเกษตรกร
โอ้
มาเลี้ยง อ้น
อ้นใหญ่
อ้นใหญ่พันธุ์ไทย
อา อา ตัวอ้น
แสดงว่ามันต้องดีนะครับคนเป็นวิศวกรนี่จังหันชีวิตมาแบบนี้
ค่ะ แม่น
ครับ
อา แล้วสุดท้ายสิพาอ้ายไปวัด
<laughs>
วัดเป็นหยัง เรื่องอยู่ดีมีแรงหยังมันสิเกี่ยวอิหยังกับ
มันเกี่ยวเอ่อมันเกี่ยวอ่าอันนี้น่าสนใจนะครับอ่าเขาวัด
อา น่าสนใจอา อยู่ดีมีแรงอิหยังสิมาเข้าวัดนะถ้าฟังถ้าเบิ่งอา
เก้าวัด นะครับอ่า
ค่ะ เอาล่ะ
เอาเริ่มรายการด้วย เรื่องของศิลปะวัฒนธรรมนะครับเรื่องของบุญของท่าน
ค่ะ ค่ะ
อยู่หนองบัวลำพูนะครับเพิ่นจัดประเพณีอีสาน
ค่ะ
จัดใหญ่เลยครับ
อา
นะครับ ไปเบิ่งเลยครับ นี่แหละครับ เปิดแล้วครับ งานบุญพเวทหรือว่าบุญมหาชาติอยู่หนองบัวลำพูเอาเมื่อกี้อ้ายว่าอุดรบ่แม่นนะครับ
ค่ะ หนองบัว หนองบัว
หนองบัวอยู่ใกล้กับอุดรนั่นแหละนะครับ
อา
มีขบวนแห่ครับมีสีสันสวยงามมีการฟ้อนล่ำของนางล่ำแต่ละคุ้มนะครับขบวน
ค่ะ
ขันหมักเบ่งนะพุทธบูชาแบบโบราณ
อาขันหมาก ค่ะ
แล้วก็มีขบวนตุงก็คือท่งนั่นแหละ
อา ตุงก็คือธง
ตุงก็คือท่ง
ค่ะ
นะตกแต่งสีสันสวยงาม ให้ไล่หนึ่งก็คือขบวนแห่สร้างเก็ดเสือกนี่แหละ
โอ้
เดินมา กับขบวนเช่าบ้าน
อืม ค่ะ
ก็เป็นบรรยากาศที่โอ้โหตื่นตาตื่นใจนะครับมีขบวนแห่มีผ้าพระเวท
ค่ะ
สัญลักษณ์
นี่ล่ะ
ของบุญพระเวทก็คือต้องมีผ้าพระเวทแบบนี้หมอแพทย์
ก็ต้องผ่าพระเวทอืมค่ะ
เป็นกันเทศมหาชาตินั่นแหละเป็นเรื่องเล่าของพระเวสสันดร
อ๋อ ค่ะ
แต่น้อยๆไอ้ก็เป็นย่างถือแบบนี้แหละอยู่บ้านไอ้
อ๋อ
ผ่าเงี้ยๆแบบนี้นะครับบอกเล่าเรื่องเล่าพระเวสสันดรตั้งแต่ต้นจนจบเลย
ค่ะ
ตามความเชื่อคนอีสาน ว่าการได้ฟังเทศมหาชาติครบสิบสามกันในมือเดียวสีได้บุญหลาย
อืมค่ะ
นะครับขบวนแห่เพิ่นก็เคลื่อนผ่านถนนในหมู่บ้าน มีเสียงดนตรีสดมีกองเหย้ารถแห่ บรรยากาศคึกคืนนะครับมีคนมา ร่วมลองล่ำกันอย่างสนุกสนานตลอดเส้นทางเลยครับ
ค่ะ ค่ะ
ตามองตาประสานว่าพี่รักจริง
บุญพระเวทนี่เป็นหนึ่งในงานบุญสำคัญของอีสานครับ
ค่ะ
เป็นบุญประจำเดือนสี่
อืมค่ะ
นะครับเดือนสี่นี่แหละครับ
เดือนมีนาคมนี่ล่ะ
สืบทอดพระพุทธศาสนาอนุรักษ์วัฒนธรรม
ค่ะ
สร้างความสามัคคีให้เกิดขึ้นในชุมชน งานนี้อิ่มบุญอิ่มใจ และก็ม่วนซื่นไปตามๆกันเลยครับ
อ่า คนถาฟ้อนกองยาวก็มีละหมอแพทย์ว่า
นาบุญพระเวทแล้ว
<laughs> เอาละหมอแพทย์สิพาไปสืบสานภูมิปัญญาต่อไอแต่ว่าต้องบอกว่าเป็นนักเรียนชาย
ครับ ครับ โอ้
ทอผ้า
ครับ
เออตะกี้มันก็ต้องเป็นงานผู้หญิง
บอกใครเห็น อ่า
สร้างรายได้เสริมได้แล้วก็เสริมทักษะเพื่อสร้างอาชีพในอนาคต เดี๋ยวเขาไปเบิ่งกันนะคะ
ครับ
ปกติแล้วเนาะการเย็บปักถักทอมันก็ต้องเป็นความผู้หญิงนั่นละแต่บ่แม่นของเซไลวิทยาคมค่ะ
อืม
อยู่จังหวัดเลย เพราะว่าจับกลุ่มนักเรียนชายสี่คนหาคนเนี่ยนั่งทอผ้าฝ้ายนะคะ
ครับ
แล้วก็มีผ้าไหมผมเด้
ครับ
ตั้งใจเฮ็ดนี่เส้นด้ายก็ถูกดึงไปดึงมาบนกีทอผ้านี่ละเอาภาพนี่สะท้อนถึงการสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่น
โอ้
มีโครงการผ่านโครงการนี้ไอ้ทายาทหม่อนไหมหมอแพทย์ว่ามันดีมากๆเลยเด้ไอ้เพราะว่าขนาดหมอแพทย์เองก็ยังเฮ็ดบ่เป็นละอ่ะ
นี่ไงต้นมอนต้นมอน
เห็นบ่ซึ่งโรงเรียนเนี่ยเริ่มขึ้นเนี่ยเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้การสร้างอาชีพนี่ระหว่างเรียนหนังสือไปพร้อม
ต้นมอน อาจารย์เพิ่นก็ใส่เสื้อที่ว่ามาจากฝีมือการทอเลย
เป็นการทออืมค่ะ นักเรียนชายกลุ่มนี้เนี่ยเรียนรู้การทอผ้าฝึกทักษะเลี้ยงไหมพร้อมเห็นบ่ค่ะแล้วก็ปลูกมอนเพื่อสร้างรายได้เสริมระหว่างเรียนเนาะโดยเขานำผ้าที่ทอเนี่ยไปขายหรือไปจำหน่ายก็ได้ผลตอบแทนกลับมาแบ่งกันภายในกลุ่ม การฝึกทักษะนี่ก็ช่วยให้เด็กน้อยเนี่ยพัฒนาตัวเองเป็นอาชีพในอนาคต
อ๋อ
แล้วก็ป้องกันว่าให้ไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
ครับ
บ่บ่ว่างไหมไอ้ซึ่งหมอแพทย์ว่าดีมากๆเนาะก็
แต่น้อยๆแต่น้อยๆแต่อ้ายน้อยๆเลยนี่
อ่า
แม่อ้ายนี่เคยเลี้ยงไหม
อ่าค่ะทอผ้าอยู่บ่
อยู่บ้าน ทอเฮ็ดทุกอย่างแหละแต่ว่ามาเลี้ยงไหมเนี่ยอ้ายเคยไปเก็บใบมอนเนี่ย
อ๋อ ค่ะ
มาให้ไหมไอ้ตัวหนอนไหมกินเฮานางเบิ่งมันกินนี่นะมันกัดปั๊บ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 ข้าวเดียวเบิดใบ
ไม้กิน ค่ะ หมดเลย
มันกินเก่งอีหลีครับ
เอามันจังเป็นได
เออมันข้าวเดียวมันใหญ่แล้วก็เป็นดักแด้เป็นอันนั้นมาเฮ็ดไหมเฮานี่แหละ
อ่า
นะครับ อ่า
ก็เป็นโครงการที่น่าสนใจอ่า
ช่วงนี้มีภาพธรรมชาติมาฝากพี่น้องครับเป็นนากใหญ่ขนเรียบหมอแพทย์
ค่ะ อืมค่ะ
เดินข้ามถนนอยู่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าดงใหญ่
ค่ะ
เป็นพฤติกรรมที่หาเบิ่งได้ยากในธรรมชาติครับ นี่แหละครับโตนาคบ่มันอยู่ในสวนสัตว์ด้วยครับนี่ที่ธรรมชาติแท้ๆ
โอ้
อยู่เขตรักษา
บ่เคยเห็น
รักษาพันธุ์สัตว์ป่าดงใหญ่
ค่ะ
ที่เห็นอยู่นี่คือว่านากใหญ่ขนเรียบ
ค่ะ
ข้ามถนนนะครับนี่แหละมีคนผ่านไปเห็น เพิ่นกับบันทึกคลิปนี้ไว้นะครับ
อ๋อ
บันทึกโดยเจ้าหน้าที่ของอุทยาน
ค่ะ
ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเผยแพร่ผ่าน เฟซบุ๊ก ของเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าดงใหญ่
ค่ะ
ผู้ชมไปเห็นก็โอ้ประทับใจครับ
ค่ะ
นากใหญ่ขนเรียบลักษณะเด่นก็คือหัวกลมๆขนสั้นๆสีดำหรือว่าสีน้ำตาลอ่อนนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ขนบริเวณท้องนี่สีอ่อนกว่า โตใหญ่เต็มที่มีน้ำหนักประมาณ เจ็ดถึงสิบเอ็ด กิโลกรัม พบเห็นได้ในธรรมชาตินะครับก็เสริมสร้างการรับรู้เกี่ยวกับการอนุรักษ์และความสำคัญของพื้นที่ป่าไม้
ค่ะ ค่ะ
ที่สำคัญในการรักษาพันธุ์สัตว์ป่าคงอยู่ตลอดไปโอ้
มันบ่
ผู้ใดไปเห็นนะครับถือว่าโชคดีครับ
สิย้านก็สิย้านจักหน่อยอยู่ <laughs>
โชคดีครับนะครับเบิ่งรูปไปตาหัก
นากมันกัดอยู่บ่อ้าย
เอามันบอกกระดอก
อ๋อ <laughs>
ครับโอ้นาค เนี่ยโอ้ ส่วนนี้เห็นในสวนสัตว์เนาะ
แม่นเห็นแต่ในสวนสัตว์บ่เคยแล่นจั่งซี้
มันนิดแล้วมันมันคุ้นคนนะครับนี่ธรรมดาถ้าธรรมดาท่านบอกคุณไปยืนท้ายมันแบบนี้มันแลนหนีเข้าป่าแล้วครับนี่
แม่นๆเนาะ แต่ว่าเขาก็เห็น
ออกมาครับครับ
เออมันน่าจะออกมาโดนแล้วล่ะเนาะ อา
อ๋อ อ่ะ
เอาล่ะช่วงหน้า
อย่าไปทำลายมันเด้อสัตว์ป่าพวกนี้
เอ้ย <laughs> อา
ครับ
ช่วงหน้าอ้ายสิพาไปเบิ่งหนุ่มวิศวะแม่นบ่
เอาละไป ไปรู้จักกับเส้นทางชีวิตของหนุ่มวิศวกร
อา ค่ะ
เพิ่นผันตัวเองจากวิศวกร มาเป็นเกษตรกร
อืมหลายคนแล้วนะ
เลี้ยงอ้นใหญ่สายพันธุ์ไทย
ค่ะ อา
นะครับ
ก่อนที่จะไปไปเบิ่งความม่วนซื่น arunsri channel เพิ่นเกิดคำถามว่า
ครับ
บักม่วงหวานบ่ บักม่วงหวานบ่ไปเบิ่งว่ามันหวานอยู่บ่ <laughs>
หวานหวานบ่จ้า
ขายบักม่วงมาอยู่นี่
จ้าขายบักม่วง
ใส่มาเบิ่งดู
โอ้ยห่อนก็ห่อน นี่นี่นี่นะบักม่วงสุกหวานหวาน ม่วงหวานหวานบ่จ้า
บักม่วงหวานๆบ่จ้า
จ้าหวานบ่จ้า เอา
อืมหวานอยู่
ซื้อวะนี่
เอาข่อยบ่ซื้อแต่เจ้ามาถามข่อยว่ามันหวานบ่ข่อยก็ชิมให้นี่ว่ามันหวานอยู่
เว้ยคือมาขวางคือมาลวงแต่ละบัดเนี่ย
ชิมให้น่ะเด้
เอาสัน ข่อยขายสากกระเบือคือกันนี่บ่มันกะหวานล่ะเนี่ยเอาซิม ซิมไหม
มันมาสิชิมได้สากกระเบือ
ซิม ซิมไหมซิมไหมซิมเดี๋ยวนี้
มันชิมบ่ได้
มันสิซิมบ่ได้จังไหนบอกม่วงข่อยเจ้าคือซิมได้ ฮะ คือมามักลวงแต่ละบัดเนี่ย
ความบอก
ซื้อก็บ่ซื้อ
บอกเองเนาะ
สนับสนุนโดยสถานีบริการน้ำมันพีที
กันหมู่เฮาชาวอีสานมาเด้อมาตุ้มโฮม
แอทแทค อีซี่
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการตุ้มโฮมครับ
ค่ะ อ่า อย่างที่ไอ้เกริ่นไปแล้วว่ามีวิศวกรผันโตมาเป็นคนเลี้ยงอ้น
ครับ ครับ
อ่า ซึ่งจริงๆอ่ะในรายการเฮาก็เว้าไปหลายเทื่อแล้วเด้มีกมีวิศวะผันโตมาเป็นเกษตรกรแล้ว
ครับ อ่ากามี
สำเร็จหลายคนอ่าหนึ่งในนั้นก็คือผู้นี้ล่ะค่ะไอ้ตุ้ยตุ้มโฮมสิพาไปเบิงว่าเพิ่นเปลี่ยนเส้นทางจากวิศวะมาเลี้ยงอ้นใหญ่พันธุ์ไทยแท้สัตว์เลี้ยงที่กำลังเป็นที่นิยมไอ้
อ่า ครับ ครับ
เออหากสนใจผู้ใดไปเบิงนะว่าเพิ่นเลี้ยงจังใดจังสำเร็จแบบนี้กับไอ้ตุ้ยตุ้มโฮมค่ะ
หน้าตาคือจังหนูโตอ้วนคือจังตุน นี่คืออ้นใหญ่พันธุ์ไทยแท้ของคุณวุฒิพงษ์ปิงตา อดีตวิศวกร ที่ผันตัวเองมาเฮ็ดอาชีพเลี้ยงสัตว์แปลก เริ่มจากการนำเอาอ้นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์หนึ่งคูมาเฮ็ดการเพาะเลี้ยง เห็นว่าสัตว์ชนิดนี้เลี้ยงง่ายบ่ยุ่งยาก เชื่องเร็ว มีความสวยงามน่าฮัก จึงลงทุนเปิดฟาร์ม และสร้างโรงเรือนเพาะเลี้ยงแบบจริงจัง
เอ่อจริงๆผมไม่ได้เรียนเกี่ยวกับอะไรเกี่ยวกับเกษตรเลยครับผมจบสาขาวิศวะคอมพิวเตอร์แต่ว่าด้วยด้วยความชอบการเกษตรผมก็เลยลองศึกษาดูก่อนพอเรารู้ว่าเราชอบปุ๊บผมก็ออกจากงานแล้วก็มาลงเกษตรหมดเลยครับ
สำหรับสายพันธุ์อ้นที่เลี้ยงในบ้านเฮาแบ่งเป็นสามสายพันธุ์ คืออ้นเล็ก อ้นกลาง และก็อ้นใหญ่ แต่ที่นี่เป็นสายพันธุ์อ้นใหญ่ มีการเพาะเลี้ยงและพัฒนาสายพันธุ์มากว่า หก ปี เหตุให้อ้นของฟาร์มที่นี่มีขนาดและสีสันสวยงามบ่คืออ้นป่า
แล้วก็พ่อพันธุ์อยู่ประมาณสิบกว่าครับสองฟาร์มรวมกันสิบกว่าตัว
เออคือคือพ่อพันธุ์เนี่ยไม่ไม่จำเป็นต้องเยอะ
ก็เฉลี่ยก็หนึ่งต่อสามครับหนึ่งต่อสามได้เพราะว่าถ้าน้อยกว่านี้ก็ตัวผู้ก็จะทำงานหนักครับน้ำเชื้อก็จะไม่ดีแล้วก็ผสมติดยากครับ
อ้นใหญ่เป็นสัตว์ที่เลี้ยงง่าย แต่ถ้าสภาพอากาศร้อนสิมีปัญหา คือสิเฮ็ดให้ท้องเสีย หรือถ้าพื้นคอกบ่สะอาด สิเฮ็ดให้อ้นเป็นโรคเรื้อนได้ ส่วนอาหารนี่ก็ให้มื้อละเทื่อ สิเป็นพวกไม้ไผ่ อ้อย ข้าวโพด และเสริมหัวอาหารลูกหมูนำแน่ ในช่วงแล้ง ปิดคลุมด้วยผ้ามุ้ง ป้องกันยุงกัดครับ
ส่วนใหญ่ถ้าเป็นเกี่ยวกับโรคใช่ไหมฮะหรือว่าถ้าเป็นโรคนี่แทบจะไม่มีเลยครับถ้าเป็นโรคแทบไม่มีเพราะว่าเราเลี้ยงแบบนี้เป็นเป็นระบบปิดนะครับเป็นระบบปิดเขาจะไม่ได้ออกโรคภายนอกเลยเราก็ไม่มีอย่างอื่นเข้ามา
ปัจจุบันมีคนสนใจและหันมาเลี้ยงอ้นกันหลายขึ้น ในกลุ่มคนรักสัตว์และนำไปเป็นสัตว์เลี้ยงในบ้าน ส่วนราคาจำหน่ายมีหลายราคา ตั้งแต่หลักพันบาทไปจนถึง ห้าหมื่น บาท ส่งขายทางออนไลน์ มีตลาดรองรับทั้งในและต่างประเทศ หากผู้ใดสนใจก็ติดต่อได้ที่ต่อกระเจียวฟาร์ม อ้นใหญ่สายพันธุ์ไทยแท้ครับ ตุ้ยตุ้มโฮม รายงานจากจังหวัดหนองบัวลำภูครับ
นี่ก็เป็นอ่าเป็นตาฮัก
เป็นตาฮักหวายเออ <chuckles>
ผู้ใดเป็นคนมักสัตว์เลี้ยงเห็นทั้งซี่แล้วก็ต้องอยากได้ไปเลี้ยงแล้วครับ
แม่น อยากได้แม่น
เมื่อนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งนะครับที่ว่าตุ้มโฮมเฮาพยายามเอาตัวอย่างของชีวิต
ค่ะ
การสู่ชีวิตการหาแสวงหาโอกาส
ค่ะ แม่น
เลี้ยงชีพนั่นบ่หมอแพทย์มันบางคนคิดบ่ถึงอ่ะ
ค่ะ แม่น
อ่าจะผู้ใดเห็นพูดถึงเห็นช่องว่างก็เอามาเลี้ยง
แม่น
มันบ่มีคู่แข่งเลย
อีหลี
เออบ่มีคู่แข่ง
ค่ะ
ขายเลี้ยงผู้เดียวขายมีคนมาสั่งโอ้
เจ้าเดียวเสยอิหยังซี้ <laughs> อะ
สุดยอดสุดยอดครับอ่ะ เดี๋ยวมืออื่นครับมืออื่นสิมีกิจกรรมตุ้มโฮมสิเชิญชวนเข้าร่วมกิจกรรมดีๆเพื่อโลกของเฮานะครับ
ค่ะ ค่ะ
เป็นงานที่จัดขึ้นทุกปีแล้วครับปิดไฟให้โลกพักนะครับหรือว่าเป็นการกิจกรรม
อืม ค่ะ
ปิดไฟหนึ่งชั่วโมงนะครับกิจกรรมเพิ่นชื่อว่าปิดไฟหนึ่งชั่วโมงเพื่อลดโลกร้อนนะครับ Sixty Earth Hour
ค่ะ ค่ะ
สองพันยี่สิบห้า นะครับก็เชิญชวนทั้งประชาชนทั่วไปองค์กรภาครัฐภาคธุรกิจนะครับ
ค่ะ
ปิดไฟ
ค่ะ
อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าที่บ่จำเป็นหรือเป็นหลอดไฟนะครับอย่างหน่อยหนึ่งดวงพี่น้องครับนะครับลดโลกร้อน
ค่ะ อืม
นะครับกิจกรรมนี้เพิ่นจัดขึ้นทั่วโลกหมอแพทย์นะทุกเมืองใหญ่ๆทั่วโลกมีประชากรประชาชนที่เห็นอยู่ทั่วโลกนี่หนึ่งร้อยเก้าสิบประเทศ
ค่ะ ค่ะ อา
นะครับ ประมาณ เจ็ดพัน เมืองทั่วโลกนะครับเสาร์ที่ยี่สิบสองมีนาคมนะครับเริ่มมืออื่น
ค่ะ อ๋อมื้ออื่นมื้ออื่น
ช่วงสองทุ่มครึ่งฮอดสามทุ่มครึ่งปิดชั่วโมงเดียวครับบ่เดือดร้อนปิดชั่วโมงเดียวนะครับ
ค่ะ
กรุงเทพมหานครเพิ่นที่ปิดอยู่ไสแน่กับปิดตามสถานที่สำคัญแบบทุกปีเพิ่นปิดมาแล้วนะครับมีวัดอรุณ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มีเสาชิงช้า
ค่ะ
สะพานพระรามแปดและภูเขาทองเพิ่นสิเห็นหน้าที่ที่ว่ามันร่างสว่างไสวบิดปุ๊บอ่ามันสีดำมันมืดไปเลยนะครับ
อืม ฟรึบแม่ เออแบบ วินาทีแบบสำคัญ
ปีที่แล้วปีทุกปีเพิ่นปิดเพิ่นที่วัดปริมาณ
อา ค่ะ ว่ามัน ค่าไฟลงไหมใช่ไหม?
ลดได้อ่า ปีที่แล้วนี่ลดการใส่ไฟลงได้ถึง ยี่สิบสี่จุดหก เมกะวัตต์
อืม
นะลดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์
ค่ะ
ได้สิบเอ็ดตันเทียบเท่านะครับและก็ลดค่าไฟลงได้ถ้าคิดเป็นเงินอ่าเป็นเงินเนี่ยแสนสามหมื่นได้แสนสามหมื่นหนึ่งร้อยแปดสิบสองบาท
อืม แสนกว่าบาทอา
บ่หน่อยได้ชั่วโมงเดียวได้นี่
ชั่วโมงเดียว
อ่าเพราะฉะนั้น
สำหรับสถานที่ว่างหั้น อา
อ่าเพราะฉะนั้นก็อ่าร่วมกันได้มืออย่าลืมนะครับ
ค่ะ อา
ตั้งนาฬิกาปลุกไว้อ่า
นอนโลดก็ได้ มันก็ดึกแล้วล่ะ
นะเมื่อนี้ยี่สิบเอ็ดมีนาคมของทุกปีก็เป็นวันสำคัญอันหนึ่งหมอแพทย์กับเรียกว่าวันป่าไม้โลก
ค่ะ อืมวันป่าไม้โลกค่ะ
นะฮะเมื่อนี้ก็มี กิจกรรมมีอย่างต่างๆไก่ผู้คนได้ตระหนักถึงความสำคัญของทรัพยากรธรรมชาติของป่าไม้นี่แหละครับ
ค่ะ
เพราะว่าสิแม่นอ่าอีหยังก็ที่ออกมาช่วงแรกๆอยู่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ทุ่งใหญ่น่ะนะ
อันไหน? อะไรนะ นาก
นาค
อา
ก็เพราะป่ามันดี
อา
จังมีสัตว์ป่า
แม่นค่ะซึ่ง
ถ้าป่าบ่ดี
ป่าบ่ดีมันก็สูญพันธุ์
ป่านี่เป็น ป่ามีส่วนสำคัญอย่างหนึ่งในการดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์
ค่ะ ค่ะ
ให้กับโลกของเราที่เป็นสาเหตุให้โลกร้อนนะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ อา
วันนี้วันป่าไม้โลกทุกคนก็ได้ตระหนักถึงการรักษาป่าถ้าใครดูสามมิตินี่ตอนนี้ป่าหลายหม่องนี่ก็ลักถือลูกล้านถูกบุลุกปลูกทุเรียนถ้าภาคตะวันออกอ่ามือแรงนี่ก็ต้องติดตาม
อา แม่นบ่ อ๋อค่ะ <chuckles> เว้าเรื่องทุเรียน <chuckles>
ในสามมิติอีกนะครับเด้ออ่าช่วงนี้ครับ
อา โอเค เอาล่ะ ช่วงหน้าเราก็สิไปเข้าวัด แต่วัดอิหยังจั่งเกี่ยวกับสุขภาพ
ครับ
เดี๋ยวเรามาติดตามกันช่วงหน้าค่ะ
ครับ
มาเด้อมาตุ้มโฮม
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของตุ้มโฮมมือนี้ครับหมอแพทย์
ค่ะ อ่า
ที่ว่าสิไพ่หมอแพทย์ผ้าเขาวัดเนี่ยเป็นเป็นสิ
ค่ะ
อ่าอยู่ในไร่หลายๆกลุ่มเนาะมือหนึ่งมือเนี่ยมือสองมือที่พานะเปิดเข้าไปในไร่เอ๊ะมีคนแนะนำว่าอายุหลายขึ้นเนี่ย
ค่ะ
ควรจะเข้าวัดเก้าวัด
ค่ะ
เพื่อความเป็นสิริมงคลของชีวิตพระท่าน
อ่าแล้วก็ลองอ่านเบิ่ง
พอไปอ่านตอนแรกอ่านเลยก็เก้าวัดมีวัดไหนเนี่ย
อ่าวัดใดเนี่ยเอาไอ้วะ
ปรากฏว่าวัดที่หนึ่งวัดความดันวรวิหาร
<laughs> วัดความดันวรวิหารอ่ะ
วัดที่สองวัดเบาหวานวนาราม
วัดเบาหวานวนาราม
วัดที่สามคือวัดคอเลสเตอรอลศรีมาคาม
<laughs>
วัดที่สี่วัดไตรกีสรายนิเวศ
โอ้โห
วัดที่ห้าวัดหัวใจรามาวิหาร
เออ
วัดที่หกวัดสายตาวนารามวัดที่เจ็ดวัดความจำวนาราม
ความจำวนาราม
วัดที่แปดวัดชีพจรบวรนิเวศ
เออ
วัดที่เก้าวัดรอบเอวคุณาราม
เออน่ารักจังเลย
<laughs> ไอ้ก็เลยคิดว่าเออบ่รู้ผู้ใดเป็นคนคิดนะครับแต่ว่าก็ส่งต่อผ่านผ่านมาในไลน์
เออ กลุ่มไลน์มาเออ
บ่มีซื้อผู้คิดบ่อย่างแต่ว่าก็เป็นไอเดียที่ดีครับ
อ่ามันก็เลยเป็นที่มาของ
เป็นการเตือนใจ พอเพิ่นฮู้ว่าคนไทยคนพุทธเนี่ยมักเข้าวัดกัน
อ่า อ่า
ก็เลยว่าเออไอ้ก็เลยเอามาถามหมอแพทย์
ค่ะเอาเริ่มต้น
บ่แม่นว่าเข้าวัดแล้วมันต้องวัดอีหยังวัดนี่มันต้องวัดเบิ่งจังไดเอา
อ่าวัดแรกวัดความดันวรวิหาร
วัด อ่า
หมอแพทย์เกษตรเชิญชวนทุกคนนะจริงๆที่อายุสามสิบห้าปีขึ้นไป
อืม ครับ
สักครั้งหนึ่งในชีวิตจะควรจะไปวัดความดันหรือยังไงหน่อยตอนช่วงฉีดโควิดหรือฉีดวัคซีนอะนะคะเจ้าต้องเคยวัดความดันอ่าเพราะว่าความดันไม่มีอาการความดันโลหิตสูงไม่มีอาการอาการบางเทื่อสโตรกเลยนี่ไม่ได้นะเพราะฉะนั้นไปวัดความดันค่าปกติอ่าคนทั่วไปกะมันจะมีตัวบนตัวล่างเนาะไอ้เนาะ
อ่า อ่าต้องมี อ่าต้องมีวัด อ่า ครับ อืม ครับ ครับ อ่าท่องไว้ตั้งแต่เด็กน้อยพุ่นละร้อยยี่สิบแปดสิบ
ทองเด้อ อ่ะตัวตัวบนเขาเรียกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบเนี่ยคือตัวสูงอ่ะเขาเรียกว่ามันจะอยู่ที่เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบตัวบนนะทับตัวล่างอ่ะตัวล่างมันก็จะอยู่ที่หกสิบถึงแปดสิบ
เออ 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 อ่า
ถ้าคือเก้าสิบทับหกสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบทับแปดสิบอย่างนี้นะคะ
ก็ถือว่าปกติเนาะ
อ่าถือว่าปกติอันที่สองวัด
อ่า วัดเบาหวานวนาราม
เบาหวานวนารามนะคะ
อืม
เบาหวานก็คือการตรวจน้ำตาลในเลือดนะคะซึ่งก็ต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้ได้
ครับ อ่า
แต่กี้นะเท่าจะจังเป็นเบาหวานพี่น้องแต่เดี๋ยวนี้บ่เท่าก็เป็นเบาหวานเพราะว่าน้ำตาลมันหากินง่าย
อืม อ่าคนหนุ่มคนสาวคนหนุ่มคนสาวก็เป็น
แม่นค่ะตอนนี้เริ่มเป็นเบาหวานกันอายุหน่อยลงเพราะฉะนั้น
เอาวัดนี่ถ้าเข้าเข้าไปเนี่ยตัวเลขจังไรสีรับกันได้
ค่าปกค่าค่าปกติ
ครับ
น้ำตาลอดอาหารเลยนะ
ครับ
ไม่ควรเกินหนึ่งร้อยอดอาหารคืนนึงยังมือเสาไปตรวจ
อ่า อืม
เขาเรียกเป็นร้อยเป็นอย่างไม่เกินหนึ่งร้อย
ไม่เกินหนึ่งร้อย
เก้าสิบเก้า เก้าสิบแปดเลยลงมาเนาะแต่ว่าถ้าน้ำตาลสะสมก็ต้องน้อยกว่า
อ่า
ห้าจุดเจ็ด อะไรเงี้ยแต่ว่าเอาเป็นว่าน้ำตาลไม่เกินหนึ่งร้อย
อีกวัดหนึ่งที่ควรเข่าก็คือวัดคอเลสเตอรอลศรีมาคาม
อ่ะ คอเลสเตอรอล โอ้อายคอเลสเตอรอลนี่มันก็เป็นแบบในส่วนของหมอสิ
อืม
ดราม่ากันเยอะแยะเนาะเอาเป็นว่า
อืมอ่าบางคนก็ถือว่าบ่มีปัญหาบางคนอ่าแต่ว่าเอาเอากลางๆเอากลางๆแล้วกัน
เออมันเป็นหาอย่างสิ เอาเป็นสิว่าเอาเอาค่าที่หมอสิหมอแพทย์สิว่าแล้วกัน
อ่า
คอเลสเตอรอล
บอกอ่า
ดีควรสูงจำได้บ่อายหมอแพทย์เคยบอกเรื่อง
อ่า อ่าไขมันดีนะ
ไขมันดีเจ้าจือไว้เลยนะคะหรือ
อ่า
เอช ดี แอล
อ่า
ค่านี่อยู่ในวิการวินิจฉัยโรคอ้วนลงพุงด้วยนะ
อืม ครับอ่า
ผู้ชายควรเกิน สี่สิบ
อ่า
มิลลิกรัมต่อเดซิลิตรจือคำนี้เลยผู้ชาย
ครับอ่าไขมันดี
ผู้หญิงเกิน
อ่า
ห้าสิบ อ่านะคะไขมันดี
อ่า ตัวอ่า
ส่วนไขมัน แอล ดี แอล หรือเขาเอิ้นว่าคอเลสเตอรอลเลวอะไรกันเนี่ยนะ
อืม อ่าอ่า
ถ้าผู้ใดก็ตามที่ไปตรวจสุขภาพประจำปีแล้วเกินหนึ่งร้อยเก้าสิบสูงบ่มีไผเถียง
อ่า
แต่ต่ำกว่านี้เดี๋ยวก็จะมีหมอบางส่วนบอกกินคีโตอย่างต่างๆอาจจะสูงขึ้นได้เอาเป็นว่าให้ฮู้ไว้ว่าถ้าเกินหนึ่งร้อยเก้าสิบนี้สูง
อ่า อ่า อ่า
ปกติไม่เกินร้อยแต่เกินร้อยขึ้นมาพิจารณารายบุคคลค่ะเอาแบบนี้แล้วกันเนาะอ่าชัดๆเลยแล้วกัน
ครับ ครับอ่า อ่าวัดที่สี่วัดไตรกลีเซอไรด์นิเวศ
ไตรกลีเซอไรด์เป็นไขมันที่เกิดจากการกินแป้งน้ำตาลหลายๆมักจะมากับเบาหวานวนาราม
อ่า อ่า
อ่า <laughs> ถ้าเจ้ากินเบาหวานวนารามหลายไตรกลีเซอไรด์วนารามกับสิมาคือกัน
อ่า เออ
อ่าไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบ
ครับ
อ่าอันนี้คือค่าปกตินะคะ
อ่า อ่าวัดวัดหัวใจวัดยังไง
วัดหัวใจไอเคยตรวจคลื่นหัวใจใช่ไหม
เคยเคยเคยวัดอ่า
ที่เขาเอาเหล็กมาจ้ำ
อ่าตั้งอ่า
เหล็กมาดูดนี่นี่นี่เขาเรียกว่า อี เค จีหรือคลื่นไฟฟ้าหัวใจ
อ่าวัด เคลื่อนหัวใจอ่าก็
จริงๆไปไปวัดสักครั้งหนึ่งก็ดีนะพี่น้องเพราะว่าเพื่อดูใช่ว่าหัวใจเต้นผิดปกติไหมหัวใจโตอย่างหรือเปล่าเนาะหรือแม้กระทั่งโรคไหลตายที่พบในคนอีสานสูง
เออไปวัดสักครั้งอ่าให้คุณหมอมาดูให้ อืม
มันจะมีลักษณะบางอย่างที่แอบบอกไว้แบบบ่มีอาการเนาะเอ็กซเรย์ปอดด้วยนะเอ็กซเรย์ปอดก็ดูหัวใจได้อ่า
อืม ส่วนวัดสายตา อ่า อ่า อ่าวัดที่หกวัดสายตา
วัดสายตาก็
สายตานี่ถ้าเฮาเบิ่งเฮาสายตาบ่สั่นก็ดีบ่จำเป็น
มันก็ อ่าก็
แต่ว่าถ้าสายตาเริ่มสั่นไปวัดอ่า
ก็สังเกตตัวเองแหละว่าเออเหลียวเห็นบอก
แต่ว่าตาบ่ได้มีเฉพาะเรื่องสายตาสั่น
ใช่มีต้อ
อาจจะมีต้อมีโน่นมีนี่ก็ไปวัดไว้ก็ดีเข้าวัดนี่ก็ควรเข้าเด้อครับเด้อ
อ่ามีต้อหินต้ออย่างถูกต้อนะเยอะ อ่าวัดความจำ
วัดที่เจ็ดวัดความจำวนาราม
ไอ้มีเวลาให้หมอแพทย์แบบอ่ะ
อ่านี่สองวัด
อ้าว
วัดความจำวัด
วัดความจำมันสิจริงๆมันยังเป็นการตรวจความจำเสื่อม
อ่า ครับ
มันต้องฝึกหมอแพทย์สิ
อืม
มีวิธีทดสอบหลายอันเช่นเช่น
อ่า อ่า
ให้ว่าสามอย่าง บ้านแมวรถไอว่าไว้
อ่า
บ้านแมวรถ
บ้านแมวรถอ่า
เขาไปบอกเรื่องอื่นกันก่อนเดี๋ยวอีกห้านาทีหมอแพทย์กลับมาถาม
อ่าอ่า อ๋อก็นี่เป็นเป็นการวัดอย่างหนึ่ง
อ่ะอันนี้คือการวัดอย่างหนึ่งคือเจ้าจื้อได้บ่อันหานาทีจะบอกอีหยังไปว่างหันอ่าอันที่หนึ่งหรือวันนี้วันที่เท่าไหร่พี่กิติ
อ่า อ่า อ่าอ่า อ่า
วันนี้วันที่เท่าไหร่คะ
วันที่ยี่สิบเอ็ด
อ่า
อ่า
ความจำยังดียังหนุ่มยังแน่นอยู่เลยอ่ะ
อ่า อ่าครับ
หมากับแมวต่างกันยังไงพี่กิติ
อ่าแล้วก็
อ่าอย่างสี่เป็นต้นอ่ามันเป็นเป็นการฝึกว่าสมองเรายังปกติไหมช้อนกับส้อมใส่กันกันแบบไหนอ่าอย่างนี้เนาะ
ฝึกเป็นการฝึก จะอ่า อันนี้วัดความจำเนาะ
อีกอันนึงอันยากๆแน่หน่อยตั้งเลขลบ
อ่า
เอาหนึ่งร้อยไปลบเจ็ด
ลบไปเรื่อยๆ
ลบเจ็ดแล้วลบเจ็ดอีกลบเจ็ดอีกไปหาเถื่อ
จะ หาเทือ
อ่าอันนี้ก็เป็นการวัดฝึกความจำ
ฝึกฝึกคิด ฝึกอ่า
ทุกคนไปฝึกเด้อจะได้บ่ลืมสุดท้าย
ห้ามกดเครื่องคิดเลขเด้อ
<laughs> สุดท้าย
อ่า
อันนี้อีกนิ้วนี่
อ่า
วาดรูปนาฬิกา
อ่า
ที่เป็นเข็มเนี่ยพี่น้อง
ครับ
สิบนาฬิกาสิบ ห้านาทีอย่างเงี้ยหมอก็จะถามว่าเอางั้นพี่กิติลองวาดซิเข็มสั้นตรงไหนเข็มยาวตรงไหนวาดซิอย่างเงี้ย
อ่าครับ อ่า เข็มสั้นอยู่ตรงไหน สำหรับคนที่ไม่มีปัญหาความจำเนี่ยเขาก็อาจจะมีปัญหาอ่า
ก็ทำได้หมดเลยใช่แต่คนที่มีปัญหาเขาจะตอบไม่ได้เลยพี่น้องอ่า
ครับอ่าวัดอ่าต่อไปวัดชีพจรล่ะ
นี่ไอ้นี่มือเลยนี่ตรงนี้ใช่ไหมนี่มันก็จะมีตรงนี้
อ่าจับนี่ อ่า กด อ่า
ฟังนิ้วโป้งนะคะมันก็จะมีชีพจรตรงนี้เราก็คลำดูสิ
อ่าอ่า ก็นับนับในใจ
อ่าสิ่งที่ต้องคลำคือมันแรงดีไหมตุบตุบบางทีมันตุบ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 
อ่า ตัวเลขประมาณเท่าไหร่เวลาหมอจับเนี่ยเขาจะ
อ่าหกสิบหกสิบถึงหนึ่งร้อยไม่เกิน
ต่อ
ต่อนาที
ต่อนาที
แต่ว่าบางครั้งเนี่ยหกสิบก็จริงแต่เป็นตุ๊บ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 
อ่า มันก็ไม่ดี
ตุ๊บอ่ะอันนี้เรียกว่าผิดจังหวะอ่าเราอาจจะลองสังเกต
อ่า อ่าวัดสุดท้ายวัดรอบเอวคุณารามละ
วัดรอบเอวคุณารามก็เคยสอนไปแล้วไงวันนี้จะวัดให้ดูเลยอ่ะมีเวลาไหมนี่ไม่มีแล้ว
อ่า ไม่ไม่
อ่ะ
รีบรีบรีบหมดเวลาแล้วไม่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 ต้องวัดไม่ต้องวัดไม่ต้องวัดอ่า
อ่ะวัดรอบเอวก็คือเหมือนเดิม อ่ะก็วัดเหมือนเดิมนะก็เพราะผู้หญิงไม่เกินแปดสิบเซนติเมตรผู้ชายไม่เกินเก้าสิบเซนติเมตรนั่นเองนะคะจะได้ไม่เป็นโรคอ้วนลงพุง
ครับ ครับ ก็ครบนะครับเก้าวัดไม่จำเป็นต้องเป็นคนแก่ไม่จำเป็นต้องสูงอายุ
อ่า ใช่ ทุกคน
ท่านอ่าก็ควรจะเข้าวัดเก้าวัดนี้นะครับเพื่อสุขภาพทุกท่วนอ่า
แมนอ่าครบถ้วนอ่า
อ่ามีงานที่ชวนไปสองงานนะครับ
ค่ะ
งานแรกที่ชวนไปกระบี่นะครับเป็นงานแข่งขันว่ายน้ำกลางแจ้งระดับโลกนะครับกลับมาอีกครั้งหนึ่งอยู่กระบี่นะครับ
ค่ะ
OCEANMAN KRABI สองพันยี่สิบห้า นะครับ งานที่มีขึ้น ยี่สิบแปดถึงสามสิบ มีนาอยู่วาราน่าโฮเทลอยู่จังหวัดกระบี่ครับอ่า
อ่าหมอแพทย์กับพระพาไปเที่ยวไอ
สายว่ายน้ำกันไปครับ
อ่าเทศกาลเมืองครามสุดยิ่งใหญ่ณสกลนครไอ
ครับ
ครามแอนด์คราฟสกลนคร festival สองพันยี่สิบห้าค่ะ
ครับ
จัดวันที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ มีนาคมณ
ครับ
ลานพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ห้าสกลนครไอเนาะ
ครับ ครับ
อ่า
ก็เป็นงานที่มีหลากหลายแหละครับ
อ่า
เพราะว่าเรื่องครามต้องยกให้เพื่อนจังหวัดสกลนคร
อ๋อ แม่สกลเขาเด่นเนาะเขาก็อ่านหลายข่าวแล้ว
อ่ะมื้อนี้มีคลิป เพื่อที่จะได้เสือตุ้มโฮม
ค่ะ
จากรายการมื้อนี้เป็นคลิปของน้องอ่างเปาธนกฤษ ไปฟังครับเปิดส่งมาได้จากกรุงเทพนี่เองครับ
อ่า ค่ะ
มาสู้เลยมาล้อมวงคุยกันหมู่ฮาวไซ อีสานมาเด้อมาตุ้มโฮม
อ่าเบิ้ง
อ่าตอนเชฟกระทะห้างนั่นน่ะ
เบิ้งต่อเชฟกระทางพอดีอ่ะ นอกจากนักกฤษได้เสือตุ้มโฮมแน่นอน
ค่ะเดี๋ยวรออยู่บ้านได้เลยอ่า
นะถ่ายอยู่บ้าน เอ่อมื้อนี้เบิดเวลานะครับ
ค่ะ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมนะครับทุกช่องทางเลยครับพ้อกันใหม่วันจันทร์ครับ
ค่ะ
มื้อนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ตุ้มโฮมไอ้ตุ้มโฮม ตุ้มโฮมตุ้มโฮมตุ้มโฮมละเสียงดังละตุ้มตุ้มเข้ามาตุ้มโฮมมาชมความงามวิถีแห่งอีสาน